สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ คันนี้เป็นไตตัน4ประตูนะครับ เป็นชุดอัปเกรด ลำโพงนั้นจับลงที่เดิมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของชุด sub bass อยู่ใต้เบาะนะครับ เป็น Active Subwoofer มาฟังเสียงกัน
ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำสายตา วาจาเย้าหยอกยวนยีจำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักขามทนเหตุงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจคือคนตกน้ำ ย่านหนุ่มครูบ้านดอนเอาเงินมาอ้อนมาอำคือลำลำย่านใจปราณีเปลี่ยนแปลง
สุดยอดนะครับ คันนี้เป็นชุดอัปเกรดนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับ ชุดอัปเกรดราคาปกติ 20,000 บาทนะครับ ปรับลดเหลือเพียง 11,900 บาทนะครับ ฟังในรถนี่อย่างกับคอนเสิร์ตเลยนะครับ ดังแล้วฟังเพราะนะครับ ชุดนี้เป็นแบรนด์สินค้าของบาฟุ้งนะครับ sub bass นะครับ เป็นหน้าเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ลำโพงคู่หน้าเนี่ยเป็นตระกูลแยกชิ้นนะครับ จะมี Passive Crossover มีเสียงแหลม เสียงแหลมเนี่ยนะครับสองตัวเนี่ยจะใส่อยู่ตรงตำแหน่งเดิมตรงนั้นนะครับหูช้าง แล้วก็ลำโพงเนี่ยจะใส่ตำแหน่งเดิมของประตูนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีลำโพงเช่นเดียวกัน แต่เสียงแหลมจะไปอยู่ตรงกลางดอกนะครับ เรียกว่าจะเป็นลำโพงชนิดแกนร่วมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยราคาบวกติดตั้งแล้วนะครับ อยู่ที่ 11,900 บาทเท่านั้นนะครับ กับสินค้าแบรนด์ชั้นนำแบบนี้รับประกันได้เลยครับว่าเสียงไพเราะน่าฟังมากนะครับ อารมณ์เดียวกับ home theater ในบ้านเลยนะครับ สนใจจับจองกันได้เลย ติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะรถเก๋งรถ SUV อะไรต่างๆ ใส่ติดตั้งได้หมดนะครับ เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการฟังเพลงเพราะๆเบสนุ่มๆ กลางเพราะๆฟังในรถไม่ได้ฟังดังโวยวายนอกรถนะครับ แล้วก็ชอบ ไม่อยากที่จะติดตั้งอะไรเยอะๆ ให้มันวุ่นวายกินไฟนะครับ ไม่อยากดัดแปลงสภาพรถเดิมเลยนะครับ เป็นรถป้ายแดงอย่างเงี้ยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถป้ายแดง ไม่อยากไปทำอะไรเยอะ อยากจะได้ลำโพงที่มันเพราะกว่าเดิม เพราะว่าลำโพงเดิมติดรถเนี่ยก็จะเป็นดอกกระดาษธรรมดา นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ